ใหญ่ถุงมาทั้งตัวเลย
โอเค เออ
เสียงก็เลยก้องกังวานออกมา พร้อมกับตัวโน้ตที่เขาคัดมาแล้วว่าเนี่ยห้าโน้ตพอเพราะว่าลาทีโดไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาคีโดแล้ว
คนนี้ร้องเสียงเพราะมากเพราะถุงใหญ่
พร้อมครับพี่ก้องครับ
พร้อมครับ
มั่นใจเลยคนนี้คุณเล็งไว้แล้วว่าเพราะแน่
ก้าวหน้า
เขาเวลาเขาคิด
ๆอ๋อ
นี่คือจบแล้ว
คำตอบนี่คือคำตอบของคำถามถัดไป
ใช่
อ๋อ
เพราะครับ
พี่สิงโตครับ
ผมว่าเพราะ
จากน้ำเสียงเหรอพี่
ผมถุงจากถุง
จากถุง
ผ้าถุง
การวิเคราะห์ของ
ใช่ใช่
ช่วยพี่สิงโตได้
พูดก็เก่ง entertain ก็ได้ ส่วนน้ำเสียงก็ใสใส ถ้าพี่ไม่เลือกไปพี่เสียดายแย่เลยนะคะ
น้ำเสียงอ่อนอ้อน
เสียงเขาน่ารักดีนะครับ
เสียงน่ารัก
อ่อนอ้อนกล้าแสดงออก นั่นหมายความว่าต้องกึ่งมืออาชีพ
เป็นนางแบบมากกว่าดูจากเหมือนเป็นนางงามอะดูจากท่ายืนเขาอะไม่น่าเป็นนักร้องนะ ผมว่าเพี้ยน
ผมตามลูกพี่ผม
คนไหน
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งว่าเพี้ยนผมว่าว่าเพี้ยน
เห็นด้วยกับพี่หนึ่งครับคิดว่าเพี้ยนพี่ก้องครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออพี่พี่เขาโดนงูกัดเหรอ อ๋อถ้างูกัดที่ขานี่กัดที่หน้าหัวใจ
เล่นไปเล่นไป
เดี๋ยวรัดต่อเล่นมาเลย
แล้วถ้างูกัดที่แขนนะครับผม
ต้องรับ
ที่แขนกัดที่นั่นขึ้นสู่หัวใจ
ถ้าเกิดงูกัดที่หัว
พอฮะ
ทำไมไม่ที่คอครับผม
กันลมหายใจเข้าสู่ปอด
เล่นไปอีก step
อ๋อ
เล่นไปอีกขั้นหนึ่ง
บียอน
เสียงเพี้ยน
คิดว่าเพี้ยนครับครบแล้วนะฮะทุกหมายเลขแนะนำตัวมาแล้วรอบนี้เอาออกอีกคนละหนึ่งหมายเลขที่คิดว่าเสียงเพี้ยนครับตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะคัดใครออก รอบนี้พี่สิงโตจะได้เลือกก่อนบ้างนะครับรอสัญญาณจากผมนะฮะ
บี สอง บี สาม บี เจ็ดครับ
สามเจ็ดค่ะ
สองเจ็ดอีกแล้วนะ
คัดใครออกครับพี่สิงโตครับ
เบอร์สี่ครับ
หมายเลขสี่ครับ พี่ก้องครับ
สามครับ
หมาย